ตอนใหญ่เลย มึงเด้อ สวัสดีค่ะ อิหล่าสไมล์มาแล้ว มาได้ไปไหว้ มาได้ไปหว่าน มาได้สำราญ ถ้าไว้สิเฮ็ดแน่จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้อิหล่าสไมล์ได้ปลาค้อใหญ่มาจ้า ได้มาสองโตเลย นี่จ้า อิหล่าได้เมนูต้มปลาค้อใหญ่จ้า ต้มส้มแซ่บๆ นี่จ้า มีฮอดแจ่ว ได้แจ่วมาจ้ำนำจ้า นี่เลยจ้า เมนูพื้นบ้านเฮา อิหล่าขออนุญาตเด้อจ้า มากินข้าวแลงนำอิหล่า ต้มปลาค้อใหญ่มาฮอดแล้วจ้า อนุญาตเด้อจ้า ป๊าด เบิ่งเด้อจ้า แต่โตใหญ่ แซ่บหลายจ้ะ แซ่บหลายจ้ะ ปลาค้อใหญ่บ้านนาเลยจ้ะ เป็นปลาค้อใหญ่ ปลานาเลยจ้ะ เนื้อมันสิแซ่บ บ่คือปลาเลี้ยงจ้ะ ต้มใส่ใบมะขามอ่อน ใส่ข่านำจ้ะ ต้มๆ จักหน่อย นี่ข้าวกับไง แซ่บไปหลายจ้า นี่จ้า ปลาค้อใหญ่ แน่นๆ เลย บรรยากาศยามแลงๆ จ้ะ อากาศดีดีหลายจ้ะบ้านเฮา สอยสอย พี่น้องฟังสอย ผู้บ่าวส่ำน้อยบ่ฮู้จักอิหล่าสไมล์ บัดเปิดไปเบิ่ง สาววึ่งสาวพร โอ้ย นี่ติอิหล่าสไมล์ จั่งซี้ก็ว่าสอย ตอนใหญ่เลย มึงเลย แซ่บบ่ แซ่บ หอมแดงจ้ะ กระเทียม แซ่บหลายๆ จ้า มื้อนี้อิหล่าสไมล์อีกแล้วจ้า มานำเสนออาหารพื้นบ้าน ต้มปลาค้อใหญ่จ้า แซ่บหลายๆ จ้า มื้อหน้าสิเป็นเมนูหยัง ฝากติดตามอิหล่าสไมล์หน่อยแน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะที่เข้ามาเบิ่งอีหล่า ฝากติดตามอิหล่าสไมล์ให้จ้า บ๊ายบาย